อ่าวันนี้ก็พามาชมตัว F ตำนานนะครับ F16 นะครับ ขึ้นชื่อว่าแสงสว่างจัดๆนะครับ แหมโอ้โหแสงสว่างจัดจริง ๆ นะครับ พอดีลูกค้าส่งมาบอกว่าแบตอยู่ไม่ไม่นานนะฮะ ก็เลยทำการเปิดดูนะครับ อันนี้ผมเปิดไปแล้วเนาะ เปิดไปแล้วมีรอยขาดนิดนึงนะครับ อ่าเปิดแล้วนะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะฮะ แต่รู้สึกว่าจะแบตจะให้มาแค่สามก้อนนะครับ ก็เลยอยู่ได้แป๊บแป๊บเดียว แกะไม่ออกยังไม่แกะนะ กับอ่ากับโฟมหนึ่งแท่งนะ เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนแบตให้เป็นสี่ก้อนให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว test อาการเพิ่มเติมพวก ไอ ซี ข้างหลังข้างข้างหลังจะมี ไอ ซี สองตัวนะครับ อ่า ไอ ซี เป็นโปรไอโปรแกรมกับชาร์จนะครับ อยู่ข้างหลังนี้นะฮะ เดี๋ยว เปลี่ยนแบตแล้วก็ test วงจรดูว่าสมบูรณ์ไหมไม่ไม่ไม่มีความร้อนก็ส่งกลับบ้านนะครับ ขอบคุณครับ